เป็นมาสคาร่าที่เราทับใจมากเลยทุกคน ตัวนี้นี่คือกินมานานมากๆ บุ๋มกินมานานมากๆ วันนี้เรามีของมาแจกด้วยทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับบุ๋มอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงปลายปีแล้วนะ เข้าสู่ปลายปีเป็นที่เรียบร้อย ปีนี้เป็นปีที่แบบจะว่านานก็นานจะว่าเร็วก็เร็ว แต่ว่าเป็นปีที่ไม่ค่อยจะได้อะไรสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเออโควิดต่างๆ เศรษฐกิจการเมือง เงินทองก็ฝืดเคืองคือแบบเป็นปีที่หนักหน่วงสำหรับเราๆทุกคนเลยนะคะแล้วล่าสุดที่บ้านมีคนเป็นมะเร็งอีกก็เลยแบบจากที่หนักอยู่แล้วก็หนักกันเข้าไปใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็คือเหมือนเพิ่งอยู่ตัวนะเพิ่งแบบเออเริ่มชินกับอะไรใหม่ ๆ ที่เราต้องปรับตัว ก็เลยเพิ่งได้กลับมาทำคลิปนะคะ ทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆจะยังไม่ลืมกันเนาะไม่ได้ลงคลิปประมาณเดือนหนึ่งละมั้ง แล้วตอนนี้ก็ปลายปีแล้วจะไม่มีคลิปนี้ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็คือคลิป favorite สองพันยี่สิบนั่นเองนะคะทุกคน ก็ของปีนี้ของเราอะก็มีไม่เยอะหรอกเพราะว่าช่วงต้นปีอะคือแทบไม่ได้ลองอะไรใหม่ๆเลยใช้แต่ของเดิมๆ แต่ว่าของใหม่ๆจะเข้ามาช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็จะรวมทั้งของกินไม่ใช่ของกิน อาหารเสริมสกินแคร์แล้วก็เมคอัพเนาะที่แบบบุ๋มใช้เป็นประจำแล้วแบบชอบมากๆจริงๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวแรกกันเลยจ้าน้องคนนี้เลยนะคะทุกคน ตัวนี้นี่คือกินมานานมากๆ บุ๋มกินมานานมากๆ ประมาณ สองสาม ปีได้แล้ว คือกินมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ก็คือคอลลาเจนของวีด้านั่นเองนะคะทุกคนวีด้าคอลลาเจน คิว สิบ นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็นคอลลาเจนที่ขายดีที่สุดในวัตสันกันเลยทีเดียวนะคะ ถามว่ารู้ได้ยังไง เพราะว่าเราเพิ่งไปตามกล่องใหม่มาแล้วเขาเขาติดไว้ตรงนี้นะคะทุกคน ไม่ได้มีความรู้อะไรเลย ที่ผมกินอยู่กำลังจะหมดในคืนนี้ก็จะเป็นซองเล็กแบบนี้นะคะ ที่มีขายในเซเว่นก็จะมี สิบสอง เม็ดนะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ไซส์ที่เราเพิ่งไปตามมาใหม่สองไซส์นะคะ ก็จะเป็นซองกับกล่องแบบนี้เลยนะคะ แบบกล่องแบบนี้จะมีสามซองเล็กแบบเมื่อกี้นะคะ ในวัตสันเนาะส่วนซองแบบนี้จะมีในบูธนะคะ ซึ่งสายขี้เกียจอย่างเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยซื้อแบบซองแยกในเซเว่นเท่าไหร่ก็จะซื้อแบบกล่องในวัตสันแล้วมันจะมีสามซองเนาะก็แบบพกไปต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นให้เพื่อนบ้างอะไรบ้าง แล้วที่บ้านของผมก็จะแบบกินซองใหญ่แบบนี้เลยนะคะ คือมันกินได้นานดีอะทุกคน ซองใหญ่เขาจะมีทั้งหมด ห้าสิบสอง เม็ดนะคะทุกคน ก็เป็นการกินอาหารเสริมที่แบบยาวนานมากจริงๆ เป็นอาหารเสริมตัวเดียวที่กินต่อกันมา สองสาม ปีนะ ตัวอื่นจะมีแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนไปบ้าง แต่ตัวที่บุ๋มแบบกินแล้วชอบมากแล้วไม่เปลี่ยนใจเลยก็คือวีด้าคอลลาเจนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเม็ดของเขานะคะ อุ๊ยหมดแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวแกะ ให้ดูเม็ดของเขาแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยกินมาก่อน คอลลาเจนของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนเม็ดจะคล้ายๆกับวิตามินรวมอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมชอบตรงที่แบบกินง่ายพกง่ายซื้อง่าย เก็บง่าย ไม่ต้องหาแก้วหาช้อนหาน้ำมาชงให้ลำบากเลยนะคะ เมื่อก่อนก็มีแบบแบบไปกินแบบชงมาบ้างนะคะ แต่ว่า คือยอมแพ้ความขี้เกียจของตัวเองจริงๆทุกคน ขี้เกียจแม้กระทั่งชงคอลลาเจนกินแบบเม็ดก็เลยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เรามากที่สุดนะคะ ตัวนี้นอกจากจะกินง่ายพกง่ายแล้วนะคะ ไม่มีน้ำตาลด้วย แล้วก็สารบำรุงของเขาคือแบบแน่นมากทุกคน ก็จะมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์คอลลาเจนโมเลกุลเล็กเป็นของญี่ปุ่นนะคะ ร่างกายของเราก็ดูดซึมได้ดีนะคะ เพราะว่าโมเลกุลของเขาเนี่ยมีขนาดเล็กนั่นเองเนาะเขาก็จะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ ให้แบบผิวของเราแบบมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเต่งตึงมากขึ้น ดูอ่อนเยาว์มากขึ้น ซึ่งสาววัย สามสิบ บวกอย่างเราจะไม่กินก็ไม่ได้แล้ว เฉพาะแบบพักผ่อนให้เพียงพอซึ่งทำไม่ได้กับดื่มน้ำเยอะๆ คือมันไม่พอจริงๆทุกคน มันไม่พอจริงๆ แล้วเขาก็มีแบบสารสกัดจากผลไม้ต่างๆด้วยนะคะ ถ้าบุ๋มจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ สิบสี่ ชนิดได้มั้ง ก็อย่างพวกสารสกัดจากมะเขือเทศ เมล็ดองุ่น เปลือกสน บลาบลาบลาอีกหลายอย่างเลยนะคะ กินต่อเนื่องผิวก็จะมีความแบบจับดูแล้วมันลื่นมันเนียน มีความเต่ง มีความตึง มีความดูอ่อนเยาว์มากขึ้น ดูกระจ่างใสด้วย แล้วเขาก็ช่วยเรื่องสิวด้วยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตอนที่บุ๋มกินอะคือประมาณ week สอง week คือแบบรู้เรื่องเลยอะผิวมันเนียนมันละเอียดขึ้นนะคะ หลังสอง week ขึ้นไปก็คือผิวมีความเปล่งปลั่งนะคะทุกคน แล้วหลังจากประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยคือแบบผิวมันอิ่มมันฟูนะริ้วรอยมันก็ดูลดลงด้วย ช่วงไหนที่แบบไม่กินคือโทรมมากจริงๆทุกคน วิธีกินของตัวนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะทุกคน บุ๋มที่กินประจำเนี่ยก็จะกินครั้งละสองเม็ดก่อนนอน ส่วนใครที่แบบริงเรบริงเรบคืออะไร เรบริ่งเรบริ่ง เร่งรีบเออถูกแล้ว สำหรับคนที่แบบเฮ้ยจะไปเจอคนพิเศษอีกวีคนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยเร่งรีบนะคะ อยากแบบผิวมีความสวยงามยืดหยุ่นกระจ่างใสเปล่งปลั่งต่างๆ จะกินสูตรเร่งด่วนของเขาก็ได้นะคะ ก็คือกินสองเม็ดก่อนนอนแล้วก็สองเม็ดตอนเช้า แต่ส่วนตัวบุ๋มก็คือบุ๋มรู้สึกว่ากินสองเม็ดก่อนนอนก็เพียงพอแล้วนะคะ แล้วช่วงไหนที่แบบมันมีอาหารเสริมตัวอื่นเข้ามาอย่างวิตามิน บี รวมหรืออะไรที่บุ๋มกินเพิ่มเพิ่มเข้ามาบุ๋มก็จะลดเหลือเม็ดหนึ่งนะคะ แต่ช่วงไหนที่แบบไม่มีอาหารเสริมอื่นๆใดๆเข้ามาก็จะกินตัวนี้สองเม็ดนะจ๊ะก่อนนอนนะจ๊ะ กินช่วงแบบเออท้องว่างจะดีที่สุดนะคะ ร่างกายของเราจะดูดซึมได้ดีกว่าช่วงเวลาอื่นๆนะ แต่ถ้าช่วงไหนที่แบบบุ๋มมีความผิวคล้ำโดนแดดมาเยอะๆผิวมันแบบมันไม่โอเคมันหมองๆอะไรเงี้ยบุ๋มก็จะกินคู่กับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคนก็คือจะกินสองตัวนี้คู่กันเลย จะกินตัวนี้หนึ่งเม็ดแล้วก็จะกินตัวนี้สองเม็ดก่อนนอน แต่เขาก็มีสูตรเร่งด่วนของคู่นี้เหมือนกันนะคะ ก็คือกินตัวนี้สองคอลลาเจนสองก่อนนอนนะคะ แล้วก็อีกสองในตอนเช้านั่นเองนะคะทุกคน แต่ส่วนตัวบุ๋มว่ากินแค่นี้หนึ่งแล้วก็แค่นี้สองก็เพียงพอแล้วนะคะ ผิวก็จะแบบเออมีความขาวใสเพราะตัวกลูต้าแล้วก็มีความยืดหยุ่นมีความนุ่มเพราะตัวคอลลาเจนตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคน ส่วนตัวผมเองที่ได้ลองกินตัวนี้มา สองสาม ปีนะคะ ก็ไม่รู้สึกว่ามีผลข้างเคียงอะไรนะ แต่ก็จะมีบางช่วงเหมือนกันที่ผมเว้นๆไปบ้างนะคะ เหมือนแบบหยุดกินประมาณเดือนนึง คือหยุดกินอาหารเสริมทุกอย่างอะประมาณเดือนนึง เพื่อให้แบบตับไตไส้พุงต่างๆเราได้พักผ่อนบ้างนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมากินอีก แต่มันก็จะมีสัญญาณเตือน เรื่อยๆนั่นแหละว่าแบบเอ้ยผิวเราเริ่มไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ยก็จะกลับมากิน ซึ่งก่อนหน้านี้บุ๋มก็มีโอกาสได้ลองกินของแบรนด์อื่นๆมาบ้าง แต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาตายรังที่น้องคนนี้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ากินแล้วมันโอเคอ่ะมันรู้สึกดีนะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความต่อเนื่องของเราด้วยนะคะ ถ้าแบบกินเม็ดนึงแล้วก็เว้นไปอาทิตย์นึงแล้วก็มากินอีกเม็ดนึงอะไรเงี้ยจะหวังผลให้มันแบบเทียบเท่ากินทุกวันมันก็คงไม่ได้เนาะมันก็ขึ้นอยู่กับความต่อเนื่องของเราด้วย ซึ่งนอกจากสองตัวนี้พักนี้บุ๋มก็ไม่ได้กินอย่างอื่นแล้วนะคะ ก็จะกินแบบเน้นพวกธัญพืชผักผลไม้ แล้วก็พยายามกินพวกน้ำเต้าหู้ต่างๆ ที่มันไม่ใส่น้ำตาลนะคะ กลัวอ้วนก็ส่วนหนึ่งแต่กลัวเบาหวานมากกว่านะคะ เพราะว่ากรรมพันธุ์เป็นเบาหวานเยอะมาก จนแบบเออไม่ไหวแล้วแหละ ถ้าฉันไม่ลดฉันต้องเป็นแน่ๆนะคะ ก็เลยเริ่มจะหันกลับมาดูแลตัวเองจริง ๆ แล้วทุกคน แล้วมีอีกอย่างที่แบบกลัวเพิ่มขึ้นมาก็คือมะเร็งลำไส้นะคะ กลัวกลัวเริ่มกลัวมากขึ้นแล้วนะ จะซื้ออะไรจะกินอะไรก็เลือกกันดีๆนะคะเพื่อนๆไล่กันมายาวมากๆเลยเนาะสำหรับข้อมูลของคอลลาเจนที่ผมชอบ ซึ่งข้อมูลมันเยอะแล้วมันก็ต้องให้ข้อมูลละเอียดละเอียดมากจริงๆเพราะว่าของแบบนี้แบบมันรับเข้าสู่ร่างกายเนาะจะกินอะไรจะซื้ออะไรก็คือต้องเลือกดีๆนั่นแหละ มันไม่ใช่แค่แบบทาๆแล้วจบไปไงมันก็เลยต้องแบบให้ข้อมูลละเอียดกันนิดนึงโอเคทุกคนเพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลา เรามาดูที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าว่า favorite ตัวต่อไปของเราจะเป็นอะไรนะคะ เอาเป็นในหมวดหมู่ของสกินแคร์แล้วกันเนาะก็จะเป็นน้องคนนี้เลยนะคะทุกคนทาดาของ L'Oreal นะคะ เอาจริงๆตัวนี้คือตอนแรกอะเราได้รับงานรีวิวที่แบบเป็นงานใน Twitter มาทุกคนก็แบบใช้นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คือแบบ ใช้หมด หมดจริงๆ หมดทุกหยดหมดจริงๆ คือใช้ดีมากแล้วแบบตัวเนี้ยคือเชียร์ให้ซื้อเลยนะ เชียร์ให้ซื้อคือแบบ ใช้แล้วผิวมันชุ่มชื่นมันอิ่มมันฟูมันชุ่มชื้นจริงๆอะแล้วไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำหอม ไม่แบบไม่รู้สึกระคายเคืองอะไรใด ๆ เลยคือ เป็นตัวที่แบบสาวผิวแห้ง สาวผิวแบบแต่งหน้าไม่ติดต่างๆ คืออยากให้ลองเลยนะคะ เขาก็จะเป็นหัว drop แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเทให้ดูไม่รู้จะเทได้ไหมเพราะว่ามันเหลือแบบเล็กน้อยแล้วอะทุกคน โอ้ย โอ้ย เนี่ยทุกคนเนื้อเขาก็จะประมาณนี้ คือเราใช้หมดจนหยดสุดท้ายอะเขาจะมีความนุ่มๆนิดนึงนะเวลาเกลี่ย แล้วผิวก็จะชุ่มๆแบบนี้เลย ไม่หนึบไม่เหนอะไม่หนักแต่แบบชุ่มชื้นดีมากเลยนะคะ สกินแคร์ของ L'Oreal ที่เรารักที่สุดก็คือน้องคนนี้เลยนะคะโอ้ยทางนี้สิ น้องคนนี้เลยนะคะทุกคน เชียร์เหมือนได้ค่าจ้างอวยแต่ไม่นะจ๊ะ คือแบบชอบมากจริงๆ ตัวที่ชอบอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือเป็นตัวนี้นะคะ คือแบบ ใช้ดีมากที่หนึ่งในดวงใจของ Sleeping Mask เลยนะคะ ราคาไม่แรงหาซื้อง่าย อันนี้คือแบบใช้หมดเกลี้ยงจนไม่เหลือเนื้อให้เพื่อนๆดูหรอก จะเป็นเนื้อแบบเจลลี่เจลลี่สีฟ้านะคะ มีความหนาขึ้นมานิดหน่อย แล้วผิวคือตื่นมาตอนเช้านี่คือแบบเด้งฟูอิ่มมันเลิศมัน work มากทุกคน แนะนำให้ไปซื้อไปลองไปตำไปตุนนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นมาร์กตอนกลางคืนเหมือนกันนะคะ เป็น Sleeping Pack ตัวนี้ ตัวนี้บุ๋มยังใช้ไม่หมดนะ แต่ว่าใช้แล้วก็มีความชอบเหมือนกัน มันมีความดีงามตรงที่เนื้อมันชุ่ม มันชุ่มแบบชุ่มมาก โอ้โอ้โอ้ ก็คือจะหมดแล้วนั่นแหละ <laughs> น้องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน จะเห็นความแบบชุ่มของเขาไหม แต่ว่าตัวนี้คือชุ่มแล้วไม่ได้หายไปนะคะ น่าจะมีความเคลือบผิวให้ชุ่มชื้นยาวนานทั้งคืนเลย แต่ว่าถ้าใครที่แบบนอนห้องพัดลมอาจจะมีความหนึบเหนอะหนะเกิดขึ้นได้นะ แต่สำหรับใครที่นอนห้องแอร์คือตัวนี้แนะนำมากๆ เพราะน้องเขาจะทำให้ผิวของเราเนี่ยแบบชุ่มชื้นยาวนานตื่นมาแล้วหน้าไม่แห้งนะคะสำหรับใครที่สงสัยว่าเอาไปทาตอนเช้าได้ไหมบุ๋มว่าไม่เหมาะที่จะทาตอนเช้านะคะ เพราะว่าจะหนึบจะเหนอะเกินไปนะ อาจจะรบกวนการแต่งหน้าของเราได้ อาจจะทำให้หน้าเยิ้มหน้าเมือกได้นะคะ แต่ว่าถ้ามาก่อนนอนคือแบบดีมากเหมาะสมมาก อันนี้ผมก็พรีมาจากร้านในทวิตเตอร์นะคะทุกคน ตัวต่อมาที่ชอบมากๆก็คือลิปบาล์มไอราทุกคน มีแบบมีมาตลอด มีทุกปี มีทุกคลิป คือใช้จริงชอบจริงใช้มานานมากๆจริงๆ ตั้งแต่เขาออกมาใหม่ๆจนถึงตอนนี้นะคะ เป็นตลับที่แบบน่าจะสิบยี่สิบได้แล้วแหละทุกคน ปากเยินปากแตกปากแห้งปากลอกก็แนะนำไปหาลิปบาล์มไอรารุ่นที่เป็นตลับแบบนี้มาลองใช้ดูนะ บุ๋มรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นกว่ารุ่นอื่นๆของเขานะคะ ในบรรดาแบบลิปทั้งหมดของเขาบุ๋มก็จะชอบเป็นรุ่นนี้รุ่นแรกมากที่สุดนะ เนื้อของเขาก็จะเป็นแบบ อาจจะหนาๆหน่อยนิดนึงประมาณนี้นะคะ นี่ ก็ไม่ได้หนามากนะ ก็โอเคอยู่หนึบๆเล็กน้อยนะคะ โบโบก่อนนอนนิดนึงปากก็แบบจะชุ่มชื้นนะ ใครที่ปากแห้งปากแตกใช้ประมาณสักวีคหนึ่งก็ดีขึ้นนะคะ มาถึงกันแดดกันบ้างนะคะ กันแดดที่ผมชอบมากๆ มีอยู่สองตัวนะคะ ก็คือสองตัวนี้เลยนะ เป็นกันแดดของดรจาร์ดแล้วก็กันแดดของ พี โอ Care นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กันแดดของดรจาร์ดตัวนี้กันก่อนนะคะ ซึ่งแบบมันดีงามตั้งแต่แพ็กเกจจิ้งแล้วทุกคนคือแบบเลดูมินิมอลน่ารักมากเลยนะคะ เขาก็จะเป็นกันแดดที่แบบใช้ได้ทุกวันนะ จะเป็นหัวแบบนี้ ใช้ง่ายใช้สะดวกมาก แล้วก็จะเป็นเนื้อ คล้ายๆแบบกับน้ำนมแต่มันไม่ได้เหลวขนาดนั้นนะคะ ซนมากจ้าซนมากซนมาก จะเป็นประมาณนี้คือเนื้อเกลี่ยง่ายเนื้อบางเบาเนื้อนุ่มๆมากเลยคือแบบดีอะทาไปแล้วแบบไม่วอกไม่ลอยกลมกลืนกับสีผิวได้ดีมากๆเพื่อนๆน้องผู้ชายคือสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะแต่เขาก็จะแบบเออราคาก็จะแรงประมาณนึงแล้วก็ไม่ ไม่ไม่ไม่ค่อยมีวางขายทั่วไปเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือที่เราทาไปเมื่อกี้นะคะ จะเห็นได้ว่าแบบน้องจะมีความ glow glow นิดนึงแต่ไม่หนึบไม่เหนอะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่งหน้าต่อได้แบบสบายมาก ไม่รบกวนเมคอัพ คือบรรดากันแดดที่เราใช้อยู่นะตอนนี้ตัวนี้โอเคสุดแล้วนะคะทุกคน บุ๋มก็ซื้อตามรีวิวเขาใน Twitter เหมือนกันนะ แล้วปรากฏว่าใช้ดีมากทับใจมากทุกคน ใครที่เบื่อกันแดดตัวเดิมที่บ้านก็คืออยากให้ไปลองตัวนี้นะคะ ต่อไปเป็นกันแดดอีกตัวนึงที่เราใช้แล้วชอบมากๆเหมือนกันก็คือกันแดดของ พี โอ Care ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งคือเขาจะเป็นกันแดดที่ให้ความรู้สึกถึกขึ้นมาจากตัวนี้นิดหน่อยนะคะ จะมีความเหมือนแบบกันน้ำกันเหงื่ออะไรเงี้ยได้ดีมากกว่า แต่ก็ไม่ใช่กันแดดประเภทที่แบบว่าเออลงน้ำลงทะเลอะไรขนาดนั้นนะคะ สามารถใช้ได้ทุกวันนะ กันแสงสีฟ้ากันฝุ่น พี เอ็ม ต่างๆได้ แล้วก็ไม่ทดลองในสัตว์ด้วยนะคะ มีความอ่อนโยนนะบุ๋มใช้กับหน้ากับตัวคือไม่แสบเลย แล้วก็เนื้อเขาจะเป็น สีขาวๆครีมครีมหน่อย ซึ่งไม่รู้เหลือให้ดูไหมนะคะ เพราะว่าแบบเราใช้เกือบหมดแล้วนะ นี่นะคะทุกคนเนื้อเขาจะมีความข้นขึ้นมา กว่าด็อกเตอร์จาร์ดเมื่อกี้เยอะเหมือนกัน จะเป็นครีมครีมแบบนี้นะคะ ก็ยังเกลี่ยได้อยู่แต่อาจจะเกลี่ยยากกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึง เกลี่ยมาแล้วเขาจะแบบช่วยผิวของเรา bright ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้วอกไม่ได้ลอยไม่ได้เทานะ ตัวนี้เพื่อนๆน้องๆผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ กันแดดดีอ่อนโยนใช้แล้วไม่ระคายเคืองนะคะ กันน้ำกันเหงื่อค่อนข้างโอเค นั่นแหละทุกคนเอาเป็นว่ากันแดดสองตัวนี้คือเลิศมากเลิศที่สุดในใจตอนนี้เลยนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของเมคอัพกันบ้าง ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นแป้งม่วงของศรีจันทร์นั่นเอง นี่ ตัวนี้คือใช้เราชอบมาก คือใช้แล้วแบบมีความโปร่งแสงผ่องทั้งวัน เนื้อเนียนละเอียดมาก คือแบบอวยประดุจจ้างมาแต่เปล่านะคะ ไม่มีการจ้างมาอวยใดๆ เราแบบเราชอบจริงๆทุกคนสำหรับแป้งของศรีจันทร์ตัวนี้นะคะ คือเป็นแป้งฝุ่นที่หนึ่งในใจตอนนี้เลยนะ ในบรรดาแป้งฝุ่นที่เราใช้มานะคะ ในปีนี้เนาะ คือในราคาหลักร้อยแต่ว่าทำตะข่ายนู่นนี่นั่นดีงามมาก แล้วเนื้อแป้งคือดีมากเนียนละเอียดแล้วก็เกลี่ยง่าย เซตเครื่องสำอางต่างๆ คือดีนะคะ น้องๆผู้ชายใช้ได้เพื่อนๆสีผิวเข้มสีผิวอ่อนคือใช้ได้หมดเลย ใครยังไม่ลองแนะนำให้ไปลองนะจ๊ะ ส่งน้องแมวเข้านอนแล้วแล้วก็มาอัดคลิปกันต่อนะคะ ซึ่งไอเทมตัวต่อไปก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบทางเรารักมาก ใช้ดีมากชอบมากใช้ทุกวันเลยก็คือมาสคาร่าตัวนี้ของ Can Make นะคะทุกคน บุ๋มมีทั้งหมด สอง สี สองเบอร์นะคะ มีสีดำกับสีน้ำตาล เราได้มีโอกาสใช้วันลอยกระทง ซึ่งวันลอยกระทงที่โคราชอะพายุเข้าจ้ะฝนตกหนักมาก ไปยังไม่ถึงงานลอยกระทงเลย นั่งมอเตอร์ไซค์ไป แล้วแบบฝนตกตอนนั้นหนีก็ไม่ได้พอรถติดก็นั่งแงะตากฝนแบบ เปียกตั้งแต่หัวจรดเท้า เปียกทุกส่วน กลับมาบ้าน น้องยังอยู่น้องแบบติดดีมาก แน่นมาก ไม่แบบแพนดงแพนด้าอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้ววันนี้ผมก็ปัดน้องอยู่นะ นี่เลยทุกคน คือแบบดีงามเรียงเส้นสวยมากปัดแล้วตาหวานมากแล้วก็ปัดซ้ำแล้วแบบไม่จับตัวเป็นก้อนใดๆคือเป็นมาสคาร่าที่เราทับใจมากเลยทุกคนเขาจะแบบไม่ได้เพิ่มความหนาให้ขนตามากแต่ว่าจะช่วยต่อให้ขนตาของเราเนี่ยมีความยาวขึ้นมานะ แล้วก็เรียงเส้นสวยมากอันนี้บุ๋มปัดสีน้ำตาลนะคะสีดำของเขาก็คือจะแบบช่วยให้ตาของเราเนี่ยแลดูคมขึ้นมานิดนึงแต่สีน้ำตาลคือแบบเป็นธรรมชาติมากมาดูที่ตัวต่อไปกันบ้างนะคะก็เป็นลิปเป็นลิปตัวนี้ของเซซานหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเซซาเน่หรืออะไรสักอย่างประมาณนั้นนะคะเป็นลิปที่ก็ออกมาไม่นานเท่าไหร่นะคะแต่เป็นตัวที่บุ๋มแบบพกติดกระเป๋าตลอดใช้ทุกวันใช้บ่อยมากๆจริงๆเพราะว่าสีของเขาสวยมากแล้วแบบ มันเป็นสีที่เป็นโทนธรรมชาติอะทุกคนมันทาได้ตลอดเลยแต่งหน้าก็ทาได้ไม่แต่งหน้าก็ทาได้จริงๆผู้ชายทาก็ก็ไม่โป๊ด้วยนะถ้าแบบไม่ได้ทาให้มันมันวาวเกินไปอะเพราะว่ามันเข้าได้กับทุกสีผิวเลยนะคะเนื้อเขาก็จะเป็นแบบ ฉ่ำๆแบบนี้เลย นี่ แล้วสีเห็นไหม สีสวยมากดีงามมากทุกคนสีของเขาจะแบบไม่ได้แน่นมากนะจะมีความเป็นธรรมชาติสูงแล้วเนื้อจะเป็นแบบเนื้อชายนิดนึงจะทาเดี่ยวๆก็ได้จะทาทับลิปตัวอื่นๆก็ได้ไม่เหนอะไม่เหนอะเกินแล้วก็ไม่ได้ติดทนมากแต่สวยมากทุกคนเดี๋ยวเราจะลองใช้ลิปตัวนี้ทาทับลิปของเราดูนะคะ เห็นไหม เขาจะออกสีน้ำตาลหน่อยๆอ่ะคือแบบ สีสวยมากทุกคน สีสวยมากทาทับลิปตัวอื่นก็ได้คือไม่มีปัญหาเลยเราไม่จัดจ้านเกินด้วยนะคะแล้วถ้าใครที่แบบไม่ได้มีสีปากไม่ได้มีสีลิปมาก่อนแต่ของบุ๋มเนี่ยจะเป็นการทาทับลิปลงไปเนาะก็จะเห็นแบบว่าสีชัดนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนๆที่แบบไม่ได้ลงรองพื้นที่ปากก่อนเป็นสีปากธรรมชาติเขาก็จะสีอ่อนลงมากกว่านี้นะคะสีแบบเออจะประมาณเนี้ยจริงๆก็มีหลายยี่ห้อที่เขาทำออกมาเป็นเนื้อแบบนี้นะคะแล้วก็สีประมาณนี้ก็มีเยอะเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นตัวที่เราแบบว่าเอาไว้ติดกระเป๋าตลอดหยิบใช้ตลอดคิดอะไรไม่ออกไม่รู้ว่าวันนี้จะทาลิปสีอะไรอะไรเงี้ยก็จะหยิบตัวนี้ขึ้นมาทาเลยก็คือเป็นลิปกันตายของทางเราเลยนะคะ ค่ะทุกคนทั้งหมดที่พูดถึงมาก็คือสิ่งที่เรากินสิ่งที่เราใช้แล้วชอบใช้จริงกินจริงแล้วก็ไม่อวยเกินจริงด้วยนะคะเราก็คือนึกออกแค่นี้นะคะถ้ามีตัวอื่นที่แบบบุ๋มนึกออกแล้วมันจำนวนมันเยอะอะไรเงี้ยมันหลายชิ้นเดี๋ยวบุ๋มจะมาทำ อี พี สอง ให้ดูทีหลังแล้วกันนะคะแต่ว่าตอนนี้นึกไม่ออกจริงทุกคนจำได้แค่นี้นึกได้แค่นี้จริงๆนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะแล้วก็วันนี้เรามีของมาแจกด้วยทุกคนคือบุ๋มมาเป็นพวกที่แบบซื้อของแล้วเสียดายค่าส่งก็เลยจะซื้อครั้งละสองชิ้นนะคะวันนี้ก็มีสิ่งที่เราแบบซื้อเกินมาเยอะพอสมควรเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเอามาแจกเพื่อนๆสามชิ้นนี้นะคะเป็นของใหม่ทั้งหมดเนาะก็จะมี มีกันแดดของดรจาร์แล้วก็มีสครับจมูกสิวเซียนของมามองนะคะ ก็จะแจกให้เพื่อนๆ สามชิ้นนี้นะคะหนึ่งรางวัล กติกาก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะแบบเออเคยมาร่วมสนุกกับช่องบุ๋มเนาะก็คือคอมเมนต์แล้วก็ทิ้งช่องทางการติดต่อกลับไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สิ่งที่จะต้องคอมเมนต์ก็คือบอกถึงอะไรสักอย่าง something ที่เพื่อนๆชอบมากที่สุดในปีนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินอาหารเสริมเมคอัพหรือว่าสกินแคร์ก็ได้ชอบอะไรมากที่สุดในปีนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องทางการติดต่อกลับที่ติดต่อได้ง่ายด้วยนะคะ ประกาศรายชื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้บุ๋มก็ต้องขอจบคลิป Favorite สองพันยี่สิบ ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย